สวัสดีค่ะลุงวัน
ครับ สวัสดีครับ สาวนา
เป็นจังได๋ทางพุ้น
ก็รู้สึกว่าเย็นจักหน่อย ฝนตกหน่อยๆ พอนิดๆ หน่อยๆ นี่นะ
นิดๆ หน่อยๆ ก็พอได้เย็นอยู่ดอกเนาะ
ครับ มันก็บ่ฮ้อนปานใดเนี่ย สาวนา
ค่ะ ทางนี้ก็คือกันจ้า ฝนตกมื้อสองมื้อมานี่ก็รู้สึกเย็นๆ อยู่จ้า เป็นจังได๋ ฝันดีบ่ทางพุ้น
ก็คือว่ามันไคแน่อยู่สาวนา
ไคแน่นี่ แสดงว่าฝันดีแม่นบ่จ้า
ครับ เลขอะของเฮาก็สิขอเอาคือเก่าหั่นล่ะ
นะ เฮามาเบิ่งโค้งสุดท้ายเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ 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 เอาโค้งสุดท้ายของเฮา เฮาก็วิ่งไอ้ 5 กับ 7 คือเก่านะ ฟันไปเลข 5 คือเก่า
แล่นก็ 5 กับ 7 คือเก่า
ครับ ครับ 5 คือเก่า
จ้า
บัดนี้ 5 หยังแน่ที่เฮามีก็เอาส่ำเก่านะ ที่ลงไปมื้อนั้นนะ สาวนา
อันมี 35 30 73 70 05 และ 07 จ้าลุงวัน
ครับ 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 นี่แหละ เอาตัวนี้แหละ แต่ว่าเฮาสิเน้นมาเป็น 5 นี่แหละ 35 05 นี่แหละ แม่นบ่ล่ะ
จ้า
ก็สิขอเน้นนี่ แต่บัดนี้สิขอวางเลขสามตัวให้เอฟซี ให้สาวนาอย่างเดียว เพราะว่าเลขสองตัวเฮาก็ยืนไว้คือเก่านั่นน่ะ เอาส่ำเก่าคือเก่า เพราะว่าคาดว่ามื้ออื่นก็คือสิออกมาตามนี่ล่ะ
จ้า
ตามที่บอกไอ้ 3570 นี่ล่ะ
3570 จ้า
ครับ ครับ 3570 เฮายืน 5 กับ 7 นี่ไว้เป็นนี่ล่ะ แล้วก็เอา 3 กับ 0 มาใส่คือเก่านี่ล่ะ
จ้า
เอาคือเก่า เพราะว่าสูตรนี่มันมา มันมีเลขของมันอยู่ เลขที่ว่าอยู่นี่มันมีที่ของมันเลย มันสิเข้ามาตลอดหมดปีหมดชาติก็บ่พลาด มันสิมีเขียนไว้เบิ่งก่อนสาวนา
จ้า
มันสิมี 123570 นี่
123570
ครับ 123570 นี่ แต่ว่าเฮามาเปลี่ยนออกได้ คัดออกมาคัดแท้ๆ ได้ออกมา มันมี 3570 นี่
จ้า
นอกจากว่าเลขตัวนี้ 3570 สิไปหลักร้อยตัวหนึ่ง เราก็สิไปหลักสิบหรือไปหลักหน่วยตัวหนึ่งสิพลาด
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าก็ครับ ก็ได้สิให้ต่อไป ก็ได้สิให้เสนอแบบว่าเลขนี่นะ ในครัวของมันนี่คือว่าเลขสิลงให้สาวนาต่อไปนี่ สิมีเลขห้าตัวหกตัวนี่มาทั้งสองตัวสามตัว รางวัลที่ 1 ทุกงวดเลยตัวนี้
ค่ะลุงวัน
แต่ว่าบัดนี้เขามาคัดออกมา มันสิได้สี่ตัว ถ้าเลขมันมาสี่คู่นี่นี่ แต่ว่าปี 66 มันสิบ่ทันได้พลาดจักงวด 3570 งวดนี่
ค่ะลุงวัน
บัดนี้ก็ได้มายืนตัวนี้ ยืน 3570
ค่ะ
แต่ว่าวันเลขมันนี่สิมาครบบนครบล่างมาสามตัวรางวัลที่ 1 หมดนี่ทุกงวดนี่ 123570
ค่ะ
บัดนี้เขาก็มาดึงออกได้สี่ตัวนี่แม่นบ่ 3570 นี่นะสาวนา
จ้าลุงวัน
ครับ มันน่ะเอาเบิ่งไปก่อนนะนะ คันแม่น 3570 มันทำงานดีต่อไปก็ ก็สิให้ FC นี่ล่ะติดตามไป 3570 นี่ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ว่าเลขสี่ตัวนี่นี่ มันนี่เข้าจักงวด เข้าจักงวดเนาะ สาวนาเนาะ
ค่ะ ลุงวัน
แต่ว่าเฮาก็เน้นให้คือว่านี่ ว่านี่ 3570 นี่มันสิเด่น 5 กับ 7 เนี่ย มันก็สิเหลืออยู่ไอ้ 3 กับ 0 เสียมาใส่ 5 กับ 7 นี่
จ้า
แต่ว่าเด็กเขานี่มันสิเด่น 5 เด่น 5 เด่น 5 ก็เด่น 7 คือว่าเขาจับ
ค่ะ
5 น่ะเป็นตัวเด่น บอกง่ายๆ
ค่ะ
เอาก็สิขอวางเลขสามตัวอย่างเดียวให้ FC นะ ว่าเลขสองตัวมันมีแค่นั้นนะ สาวนา
จ้า เน้นๆ ฟันๆ สองตัวกับ 35 กับ 05
ครับ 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 เน้นสองตัวก็คือฟัน 35 ตัวเดียวนั่นน่ะ ถ้าแม่นเลขกับ 05 ก็มีนั่นแหละ สองที่ลงไปนั่นน่ะ สาวนา
ค่ะ
ถ้าพลาดจาก 35 ก็แม่น 05 ก็เท่านั้นน่ะ แต่ว่าเขาก็ให้ FC เบิ่งไป มันมีเท่านี้เนาะ สาวนาเนาะ
ค่ะ
เอา แต่ว่านี่เลขสามตัวเขาขอเน้นเนี่ย
จ้า
เน้นเลขตัวเลขสามตัว 135
135
กับ 435 สองหางนี่ล่ะ
435
มีเลขสองหางนี่ล่ะ ไอ้เลขสามตัวนี่ล่ะ มันมีแค่นี้ สาวนา 135 435
จ้า อันนี้คือเลขสามตัวเนาะ
ครับ เลขสามตัว วันนี้เลขสองตัวที่เขาเน้นก็คัก คือเน้นเนี่ย คือเลข 35 ตัวเดียวนี่ล่ะ 35 05 นี่เป็นตัวรอง คือจะลงคลิปไปสาวนาที่ไอ้ทวนให้ฟังมึงหันน่ะ สาวนาที่ผ่านมานั่นน่ะ
ค่ะ แต่ว่าฟันให้ผู้ทุนน้อยหางเดียวคือ 35 เทิงๆ เนาะลุงวันเนาะ
ครับ ครับ เลขของเขาทั้งเทิงอย่างเดียว
ค่ะ เม็ดเดียว 35 53 ซื้อกลับไปกลับมา แต่ว่าท่านผู้ใดทุนน้อยก็ฟันไปโลด แต่ว่าคันแม่นโตกัน ถ้ามัน 35 บ่ออก มันสิมา 05 ทันทีแม่นบ่ลุงวัน
ครับ ครับ มาไปจั่งซั้นน่ะ สาวนา
จ้า
ก็เลยให้จับตาเบิ่งก่อนว่า 3570 มื้ออื่นนี่มันสิมาตามเป้าเฮาบ่
จ้า
ครับ มาตามเป้าเฮาแล้วก็สิแม่นนะ แต่ว่า 5 กับ 7 มันบ่มานำกันจักเทื่อดอก สิไปตัวเดียวตัวเดียว
ค่ะ
คือมันสิมาออกใส่ 57 ก็ไปเลย มันน่ะ เบิ่งมื้ออื่นนี่ก่อนก็จั่งสิฮู้ สาวนา
ค่ะ แต่ว่าก็อย่าทิ้งชุดเต็มเนาะลุงวัน คันผู้ใดมักชุดเต็มที่ลุงวันให้มาก็คือ 35 30 73 70 05 และ 07
ครับ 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 นั่นน่ะ ถ้าเลขมันพลาดไป คัน 5 บ่มาก็ไป 7 นั่นน่ะ สาวนาคือเก่านั่นน่ะ คือมันไปแบบคือจั่งนั้นน่ะ เฮางวดก่อนเฮาอิหยัง 3 กับ 9 เฮาเด่น 3 มันไปไอ้
มันไป
9 เห็นบ่ มันมันไป
จ้ะ
9 เห็นบ่ดอก
ค่ะ
บัดงวดนี้คือกันนะ เฮาฟัน 5 มานี่ มัน 5 บ่มาก็แม่นไปตาย 7 เลยนะ ว่าก็สิไป 73 70 ไปพุ้นตัวบาดนี่
ค่ะ ลุงวัน
ถ้ามาตามเป้าเฮา ถ้ามันยืน 5 ได้ก็สิแม่น 5 ก็สิแม่น 35 05 เท่านี้ล่ะ สาวนา
คันว่า 5 มานี่ 35 ปั้วป้าโลดติจ้า
ถ้าว่าบาดนี้ปัวป้าเด้นี่นะ บาดเฮาก็เลยมาขอวางเลขหลักร้อยเนี่ย ไอ้ 135 กับ 435 เนี่ย สองหางนี่เท่านี้ล่ะ
ค่ะ ลุงวัน กะอัน มันเล่นง่าย
มันก็ลงไปแล้ว 135 มันก็ลงไปแต่มื้อแรกคลิปแล้วมันบ่ สาวนา
จ้า
มันก็มาเบิ่งแล้ว โอ้ย 4 มันก็มาเบียดแฮงไม่หลักร้อย เอา 4 มาประกบใส่กับ 35 เนี่ย จักคู่เนี่ย หามันเป็น 435 มีแต่ 135 ก็ได้ อย่างมันเป็น 435 ก็เลยมาวางหลักร้อย 135 กับ 435 ให้สาวนาเอฟซีเบิ่งกันนะ
ค่ะ
มันสิมาตามฟอร์มเฮาบ่
ค่ะ
ถ้าบ่มานี่ก็แม่นน่ะ ก็ตามคือเก่าน่ะ ไอ้เลขที่เฮา 35 70 คือเก่าน่ะ สาวนา
ค่ะ แต่ว่าสายวิ่งก็อย่าพลาดเนาะ เลขเทิงๆ อย่างเดียวแล่นเอาโลด มี 5 กับ 7
ทั้งเทิงอย่างเดียว ผู้ใดก็มีละตัวดีๆ มาใส่ 5 กับ 7 ก็ได้ เบิ่งสำนักอื่น เบิ่งอาจารย์อื่นที่เลขวิ่งเขาเจ้าตัวหนึ่งสองตัวมาคือกันก็เอาเนาะ สาวนาเนาะ ก็จับใส่กัน
ค่ะ ลุงวัน
ถ้าเบิ่งของเฮาแล้ว มันก็น่าแม่นอยู่ตัวของลุงวันนี่ก็ 35 05 ยัง 73 70 ยังก็เบิ่งเอานะเนาะ สาวนาเนาะ
จ้า เลขงามคักอยู่จ้า 35 งามคักอยู่
ครับ ครับ นั่นมี มันก็มีเท่านี้ล่ะ ในเมืองคักแล้ว แต่ว่าก็นั่นน่ะ แต่ว่าวิ่งสองตัวมาตัวคือเก่าน่ะ 5 กับ 7 คือเก่าน่ะ สาวนาเอฟซีก็ติดตามเบิ่ง วันนี้เฮาเด่น 5 รอง 7 เนาะ สาวนาเนาะ
จ้า ลุงวันเทิงๆ อย่างเดียวเนาะ
ครับ เทิงอย่างเดียว บ่ต้องไปสับสนอิหยัง บ่ต้องไป ที่เลขให้ไปมื้อนั้นมันมีสี่ตัวนี่ ให้เบิ่งโลด 35 79 เนาะ สาวนาเนาะ
แม่น เด่นมี 3 มี 5 มี 7 มี 9 ตัวประกบนี่มี 3 มี 5 มี 7 มี 0 จ้าลุงวัน
ครับ แต่ว่าเฮาดึงให้มานี่ เลขสี่ตัวนี่คือ 35 79 ที่ไปทั้งบนทั้งล่าง แต่เฮาบ่ต้องไปสนใจล่าง เฮาก็เบิ่งแต่บนอย่างเดียว เลขเทิงอย่างเดียว
จ้าลุงวัน คือสูตรหวยบนเนาะ
ครับ ครับ ครับ
จ้า
ก็คือ แต่ว่าก็นี่นะ 35 35 79 ให้เบิ่งว่าสี่ตัวเฮาสิเสนอทุกงวด ทุกงวด งวด นับตั้งแต่งวด 2 พฤษภาไป จนสิไปเรื่อยๆ จนสิ้นปีนี่แหละเนาะ สาวนาเนาะ
ค่ะ คอยเบิ่งสถิติเนาะลุงวัน
ครับ เพราะสถิติสี่ตัว บาดนี้สิให้เอฟซีเบิ่งนี่ เพราะว่าหนึ่ง บาดนี้ลุงวันมันจับบ่ถืก มัน จ้า แบบนี้เฮาเด่นมาบ่ถืก มันหันมันมา 3 กับ 9 งวดที่ผ่านมาแม่นบ่ สาวนา
ค่ะ
บาดนี้ก็เลย งวดนี้ บาดนี้สเบิ่งกันนะ บาดนี้ 5 กับ 7 งวดนี้ บาดนี้มันเหลืออยู่ 3 กับ 9
จ้า
อันน่ะ ให้เบิ่ง ให้จับตาเบิ่ง โอ้ย เลขลุงวันเนาะก็แม่นอยู่ แต่ว่าเราจับบ่ถืก ให้เอฟซีเบิ่งซอยกันไป หรือสำนักใดที่อาจารย์ไหนเพิ่นเก่งๆ นี่ ผมกล้าประกาศให้ได้ ประกันให้ได้ ไอ้ 35 79 มันต้องมารางวัลที่ 1 ทุกงวดอะ ถ้าอาจารย์ไหนเพิ่นสำนักใดเพิ่นเบิ่ง เพราะว่าเพิ่นก็ฮู้แล้วว่า โอ้ คันเรามาเสนอเลขแบบนี้นอนๆ เลย เขาเจ้าก็สิฮู้ช่องทางเฮาแล้ว สาวนา
แม่นค่ะลุงวัน
ครับ คือจั่งเบิ่งไป เอฟซีก็สิเบิ่งไป โอ้ เลขสี่ตัว 3579 ของลุงวัน โอ้ 5 กับ 7 เอามาคือเป็นตรงกับผู้นั้นครับ แต่ 3 กับ 9 เอฟซีก็เบิ่งเอาเนาะ สาวนาเนาะ
แม่นจ้าลุงวัน แนวทาง
มันก็สิได้เห็นช่องทางไปอีกนะเนี่ย บาดนี้ เพราะว่าเฮาต้องเสนอของเฮามาให้เห็นทุกงวดเลย
จ้า
เพราะว่าเลขออกมาเดี๋ยวเฮาสิมาบอกว่า โอ้ย บ่ได้เอามาให้เบิ่งเนาะ นั่นมันเอาคืนบ่ได้ สาวนา
จ้า
บาดนี้ก็ให้เห็นนำกันไปเรื่อยๆ เด้ ลุงวันนี่เสนอสามตัวนี่คือ 3579 นี่
จ้า
ให้เอฟซี ให้สาวนาเบิ่งไปเรื่อยๆ แล้วก็สิจับสองตัวคือ 5 กับ 7 นี่มาเป็นตัวเด่น
จ้า
บาดนี้เขาก็สิมีเลขบาดนี้สี่ตัวนี่คือจับให้อีกทุกงวดเด้ ว่าเลขสี่ตัวนี่สิออกนำกันทุกงวดบ่ ไอ้รางวัลที่ 1 เนี่ย ไอ้สี่ตัวมาสองตัวหรือมาสามตัว ถือว่างวดนี้เป็นงวดแรกที่ลุงวันขอเสนอให้เอฟซีและให้สาวนาเบิ่งเป็นงวดแรกเนาะ สาวนาเนาะ
แม่นจ้าลุงวัน
บาดนี้จับตาเบิ่งว่าเลขเด่นสี่ตัวนี่นะ 3579 ก็ดึงมาให้แล้วคือ 5 กับ 7
จ้า
บาดนี้เลขสี่ตัวนี่คือประกบมาให้แล้วนี่คือว่าสี่ตัว 3570 นี่สิมานำกันบ่ เป็นเลขรางวัลที่ 1 เลขท้ายรางวัลที่ 1 เนี่ย ระหว่างสองตัวหรือสามตัว
ค่ะ
สิมีมาบ่งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคือมื้ออื่นนี่
จ้าลุงวัน
บาดนี้ก็ประกบคู่ให้เรียบร้อยแล้ว อันเนาะ บ่มีหยังไปแล้วสาวนา บาดนี้ก็ให้นั่นน่ะ ก็มีตามที่ลุงวันเว้าไปนั่นน่ะ เสนอให้ไปแล้วก็คอยเบิ่งกันไปใหม่ มื้ออื่นมันเลขก็ออกแล้วเนาะ สาวนาเนาะ
ค่ะลุงวัน
เป็นจั่งใดเข้ามาแบบใดก็จั่งว่ากันใหม่ งวดประจำวันที่พุ้นน่ะ คือกันเมื่อวันที่เลขออกได้จัก 3 4 5 มื้อก็จั่งว่ากันอีกงวดต่อไปเนาะ สาวนาเนาะ
จ้าลุงวัน
อ้าว สุดท้ายนี้ก็ขอให้สาวนา
จ้า
แล้วก็ขอให้เอฟซีที่ติดตามช่องของสาวนาที่ติด
ค่ะ ค่ะลุงวัน
สุดท้ายนี้ขอให้สาวนาเอฟซีมีความสุขความเจริญ
ค่ะ สาธุ
ครับ
ค่ะ ครับ สวัสดีจ้า
สวัสดีสาวนา สวัสดีเอฟซี
จ้า